ฟังด่วนคอนเฟิร์มทีมชาติไทยเตรียมสร้างนิวชนาธิปเพิ่มอีกหลายคนเซอร์เด็ดจัดให้ขณะที่เอกนิษฐ์เก็บเกี่ยวให้เต็มที่ที่อุระวะส่วนเมรัชนกลั่นพร้อมคว้าเหรียญโอลิมปิกแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามได้ในคลิปนี้นะครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้จะเต็มเรื่องราวของฟุตบอลไทยแล้วขอแวะไปเรื่องของโอลิมปิกนิดนึงเพราะผมได้นั่งดูเมื่อวานนี้นะครับแต่ช่วงแรกนี้แนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัทในเคสกาโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเนพัทในเคสกาโนล่าบาร์อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุยคอนเฟิร์มคลิปนี้ช่วงแรกไปพูดถึงข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับทีมชาติไทยชุดเยาวชนกันหน่อย ชุดที่ตอนนี้แฟนบอลชาวไทยจับตามองอย่างมากคือทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด นะครับที่มีเซอร์เด็ดเจเด็ดมีลาภคุมทัพที่โชว์ผลงานในชิงแชมป์อาเซียนได้ยอดเยี่ยมถึงแม้จะเป็นรองแชมป์แต่เป็นรองแชมป์ที่ชนะใจแฟนบอลชาวไทยนะครับเล่นสนุกเล่นมันนักเตะเล่นเป็นผู้ใหญ่และที่สำคัญคือกล้าลากกล้าลุยเซอร์เด็ดกล้าให้อิสระนักเตะได้ทำเกมรุกเต็มที่เพราะฟุตบอลระดับเยาวชนเด็กไทยต้องการแบบนี้นะครับเห็นได้ชัดช่วงหลังเนี่ย ทีมชาติไทยชุดเยาวชนของเราเนี่ย อาจจะใส่เรื่องของแท็กติกแล้วก็ตีกรอบนักเตะจนเกินไปทำให้นักเตะเยาวชนของเราเนี่ยไม่ค่อยกล้าเล่นเป็นตัวเอง ทำให้เราไม่ค่อยมีนักเตะที่เลี้ยงกินตัวเยอะ แต่ล่าสุดเนี่ย ยู สิบเจ็ด ที่เซอร์เด็ดจะทำเนี่ยจะไม่ใช้แนวทางแบบนั้นจะให้อิสระนักเตะ ให้ได้มากที่สุดในการเล่นเกมรุกโชว์ไปเลยเต็มที่เพื่อที่เขาจะไปต่อยอดตัวเองในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่แข็งแกร่งมากขึ้นรวมไปถึงเพื่อจะเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยชุดต่างๆในอนาคตนะครับผมชอบเซอร์เด็ดอย่างหนึ่งกับแนวทางการทำทีมเขาบอกว่านักเตะที่จะมาติดทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ในการลุ้นไปเยาวชนโลกหลังจากนี้นอกจากตัวเดิมๆที่มีอยู่ปรเมศละอองดีณัฐกิจโพสีดนุพลอะไรพวกนี้ใช่ไหมคุณผู้ชม คนที่จะเสริมเข้ามาเนี่ยก็จะต้องเป็นนักเตะที่ดีที่สุดของแต่ละที่ที่มา และมา ปรับตัวให้เข้ากับชุดที่มีอยู่จะทำให้แข็งแกร่งมากขึ้นส่วนเรื่องของวางแผนการเก็บตัวเนี่ยหลังจากนี้ทุกเดือนจะมีการเก็บตัวอย่างเดือนสิงหาคมเนี่ย จะมาเก็บตัวหนึ่งครั้งเจ็ดวันทดสอบนักเตะใหม่และเก่า หลังจากนั้นจะมีการอุ่นเครื่องสองนัด ส่วนเดือนกันยายนจะเก็บตัวสองครั้งครั้งละหนึ่งสัปดาห์ และเดือนตุลาคมจะเก็บตัวตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่จังหวัดชลบุรีในช่วงปลายเดือนเลยแผนงานการเล่นชัดเจนสำหรับชุด ยู สิบเจ็ด สิ่งที่ผมไปคุยกับเซอร์เด็ดมานะครับไปฟังกันได้ในรายการ ต้องซุยคุยแหลก เซอร์เด็ดต้องการปั้นนักเตะไทยให้มีเรื่องของทักษะความสามารถเฉพาะตัว ให้ได้เยอะที่สุดก็พูดง่ายๆว่านักเตะที่มีความสามารถเฉพาะตัวที่สร้างความสำเร็จให้กับฟุตบอลไทยมาตลอดคือพี่เจชนาธิปสงกระสินช่วงหลังเราไม่ค่อยมีนักเตะแบบพี่เจนะที่กล้า create กล้าทักษะลากเลื้อย killer pass เพราะอย่างที่บอกว่าฟุตบอลไทยชุดเยาวชนเราเนี่ยไปตีกรอบซะเยอะใส่แท็กติกเล่นเกมรับแล้วคือห้ามเล่นกินตัวมันก็เลยเป็นที่มาที่เราไม่ค่อยเห็นนักเตะไทยเล่นกินตัวเราจะเห็นนักเตะไทยเล่นกินตัวได้เยอะคือชุด ยู สิบเจ็ด เพราะเซอร์เด็กเขาพูดอยู่ตลอดแล้วผมก็ไปสัมภาษณ์กันมาเขาบอกว่าฟุตบอลเยาวชนน่ะ ต้องให้อิสระเขาในการเล่นเกมรุก ถ้าเขาได้กล้าลากกล้าลุยแล้วเขาทำได้ผ่านคู่ต่อสู้ได้มั่นใจหรือถ้าเกิดเขาเลี้ยงไม่ผ่านสุดท้าย เซอร์เด็กก็จะบอกว่าทำต่อไปแต่ทำให้โตขึ้น ศึกษาคู่ต่อสู้ว่าทำไมเราเลี้ยงไม่ผ่าน แล้วเอาไปปรับใช้และเลี้ยงให้ผ่านให้ได้ นี่คือสิ่งที่เซอร์เด็จจะสร้างนะครับหลังจากนี้รอดูเลยคือพูดง่ายๆว่าเซอร์เด็จจะพยายามสร้างนักเตะไทยที่มีความสามารถเฉพาะตัวให้ได้มากที่สุดจากชุด ยู สิบเจ็ด ประดับทีมชาติไทยชุดต่างๆเพราะเดี๋ยวน้องๆเหล่านี้ก็จะโตขึ้นไปเป็นชุด ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบสาม และชุดใหญ่ในอนาคตณัฐกิจโพสีปรเมศละอองดีณุพล หลายๆคนนะครับซึ่งเซอร์เด็จเขาเข้าใจว่าตอนนี้ ฟุตบอลไทยต้องการนักเตะ ที่มีทักษะแบบชนาธิปให้ได้เยอะ แล้วมันจะสร้างความสำเร็จได้ก็ดูชนาธิปดิ มีชนาธิปคนเดียวก็โอ้โหเป็นกำลังหลักให้กับทีมชาติไทยมาเป็นสิบปีแล้ว แต่ในช่วงที่ผ่านมาเราขาดตอนในเรื่องของการสร้างหลังจากนี้เซอร์เด็จเขาจะสร้างก็รอดูแล้วกันนะครับเพราะเซอร์เด็จเขาได้การ support เต็มที่จากมาดามแป้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแล้วก็มีคนที่มาช่วยอย่างคุณอนุรุตในการทำทีมชาติไทยชุดเยาวชนถือว่าชุดนี้น่าจับตามองแล้วก็เดินหน้าไปข้างหน้าได้ดีแน่นอนนะครับเดี๋ยวรอดูการอุ่นเครื่องต่างๆแล้วก็ การ เล่นชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกกับเป้าหมายไปชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายกับโควต้าลุ้นไปเยาวชนโลก แปดถึงเก้า ทีมที่เอเชียได้ รอดูแล้วกันเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทีมชาติไทยชุดเยาวชนนะครับ ถ้าเราจะสร้างนักเตะเราต้องสร้างจากชุดเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชมล่ะคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยแล้วผมแนะนำไปดูต้องซุยคุยแหลก อี พี ที่ผมคุยกับเซอร์เด็ดและคุณจะได้รู้ว่า เซอร์เด็ดเนี่ยเขาตั้งใจแนวทางเขาดีมากในการพัฒนาเยาวชนนะครับจากนั้นขยับไปดูเรื่องราวของน้องบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญากันหน่อยนะครับ ดาวเตะทีมชาติไทยที่ค้าแข้งอยู่กับอุระวะเรดไดมอนด์ช่วงหลังเจ้าบุ๊กเนี่ย โอกาสลงสนาม น้อยลงนะครับ ในฟุตบอลเจลีกเนี่ยไม่มีชื่อมาสองเกมติดหลังจากได้รับโอกาสเป็นตัวจริงแต่ก็ดูเหมือนว่าฟอร์มยังไม่ประทับใจฮอกโมก่อนที่ล่าสุดในเกมอุ่นเครื่องนัดสุดพิเศษที่อุระวะเจอกับนิวคาสเซิลนะครับก่อนที่จะเป็นอุระวะแพ้นิวคาสเซิลไปขาดลอยถึงหนึ่งประตูต่อสี่ เจ้าบุ๊กได้โอกาสลงเล่นนะครับแต่ได้ลงเล่นในช่วงท้ายเกมนะครับได้ลงเล่นไปประมาณสิบนาทีรวมทดเจ็บนะครับมีโอกาสยิงสองครั้งน่าเสียดายยิงไปติดบล็อก เออ แล้วก็มีโอกาสนะ จับบอล แล้วก็เคลื่อนที่ต่างๆแต่อาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นบทบาทเยอะเพราะเวลาเนี่ยน้อยมากซึ่งเอกนิษฐ์ปัญญาตอนนี้ก็ต้องยอมแล้วว่า ในทีมอุระวะสถานการณ์ยังไม่แน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของ อยู่ในสควอตชุดที่จะลุ้นลงสนามนะครับพูดง่ายๆว่าบุ๊กอะต้องลุ้นสัปดาห์ต่อสัปดาห์สัปดาห์ต่อสัปดาห์ในที่นี้คือการฝึกซ้อมของบุ๊กเองถ้าสัปดาห์ไหนฝึกซ้อมแล้วมันดีจริงๆเข้าตาฮอกโม่จริงๆ จะได้อยู่ในสควอตมีชื่อลุ้นลง แต่ก็ไม่ง่ายเพราะว่าตอนเนี้ย อุระวะ เขาได้นักเตะที่เจ็บกลับมาครบหมดแล้ว นากาชิมะกลับมาแล้วและไหนจะพวกนักเตะญี่ปุ่นที่เขาดึงกลับมาจากยุโรปอย่างฮมมะอย่างเรียวนิตะอีก บวกกับที่มีอยู่มันก็คุณภาพอยู่แหละทำให้ตอนนี้การแข่งขันที่จะมีชื่อในทีมของบุ๊กอ่ะมันยากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งแต่บุ๊กอ่ะ ปฏิกิริยาของน้องดีอยู่แล้วตั้งใจซ้อมอยู่ตลอดซ้อมอยู่ทุกวันซ้อมหนักมากๆคราวนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าแต่ละสัปดาห์บุ๊กจะทำได้ดีกว่ามาตรฐานที่ตัวเองเคยทำได้หรือเปล่าคือพูดง่ายๆว่าตอนนี้บุ๊กจะลงเล่นก็ต้องโชว์แบบมาตรฐานที่สูงมากกว่าเดิมที่เคยทำได้ในช่วงที่ผ่านมา ก็ เป็นงานที่ท้าทายและเป็นงานที่ยากอยู่แล้วนะครับเพราะไปอยู่กับทีมใหญ่แต่บุ๊กก็สู้นะสู้จนสุดใจแต่ผมมองว่าตอนนี้บุ๊ก ไม่มีอะไรจะเสียละสู้ให้เต็มที่เพราะการได้อยู่กับทีมอุระวะได้ลงสนามได้ลุ้นมีชื่ออยู่ในสควอตทุกสัปดาห์มันเป็นความเข้มข้นที่เขาเจอ ถ้าเกิดในอนาคตไม่ได้อยู่กับอุระวะต่อผมก็รู้สึกว่ามีทีมจากเจลีกทีมอื่นพร้อมจะเปิดประตูรับเอกนิษฐ์ปัญญาไปเล่นแน่นอนเพราะเขาพิสูจน์เห็นแล้วว่าเขาอยู่อุระวะเรดไดมอนด์เขามีโอกาสได้ลงเล่นแล้วก็อยู่มา ก็ปีครึ่งอ่ะถ้าเกิดอยู่ครบสัญญานะตอนนี้นะก็ถือว่าได้เยอะแล้วอีกอย่างเนี่ยถ้าใครสังเกตนักเตะญี่ปุ่นที่เคยมาเล่นอยู่กับอุระวะเนี่ย ไปทีมอื่นได้สบาย เช่นเดียวกับบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วกันแต่ช่วงนี้ก็ทำให้เต็มที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้เยอะที่สุดที่อุระวะแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาจะได้ไม่กดดันตัวเองก็รอลุ้นเป็นแมตต์ต่อแมตต์ไปว่าจะมีชื่ออยู่ในสควอตนัดไหนบ้างเพราะอุระวะมันเหลือแค่เจลีกแล้วอะทุกรายการตกแล้วก็โค้ชเขาก็ยังไม่เปลี่ยนยังเชื่อมั่นในตัวฮอกโม่เหมือนเดิมแต่ผมรู้สึกว่าฮอกโม่ได้แค่นี้แหละครับ เขาไม่ได้รู้จักนักฟุตบอล ญี่ปุ่นดีเลย เขายังจับตัวผสมผสานยังหาวิธีการเล่นที่ดีของอุระวะไม่เจอเลย แต่บุ๊กก็ต้องสู้ให้สุดทางนะครับก็รอดูมีแต่ได้แต่ได้กับตัวเองนะสำหรับเอกนิษฐ์ปัญญานะครับก็เดี๋ยวจะลงสนามนัดต่อไปเนี่ยอุระวะจะเปิดบ้านรับมือคาชิวะเรโซในวันพุธที่เจ็ดสิงหาคมที่ไซตามะสเตเดียมเวลา ห้าโมงครึ่งก็ส่งกำลังใจให้เอกนิษฐ์ปัญญากันนะส่วนตัวผมก็ส่งกำลังใจให้บุ๊กอยู่แล้ว กับการที่เขาเนี่ยไปสู้เป็นนักเตะไทยที่ไม่กี่คนในยุคนี้ครับที่กล้าจะออกไปค้าแข้งต่างประเทศซึ่งบุ๊กคือหนึ่งในนั้นผมว่าแฟนบอลหลังเราก็ support เอกนิษฐ์กันได้นักเตะไทย mindset ที่จะไปสู้เพื่อยกระดับฝีเท้าตัวเองอ่ะตอนนี้มีไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับจริงๆนะในมองผมนะครับแล้วกว่าแต่ละคนจะได้โอกาสมันก็ไม่ง่ายอีกอ่ะก็สู้ๆต่อไปเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานะครับจากนั้นคลิปนี้ปิดท้ายกันที่เรื่องราวของน้องเมย์รัชนกอินทนนท์นะครับนี่เป็นนักแบดมินตันสาวทีมชาติไทยล่าสุดผมนั่งดูนะครับในแบดมินตันโอลิมปิกรอบกลุ่ม ซึ่ง รัชนกเนี่ยเขาเจอกับ ไทซืออิงนี่เป็นคู่รักคู่แค้นนะครับและเป็นมือสามของโลกจากไต้หวันปรากฏว่าน้องเมย์เนี่ยถ้าใครได้ดูคงทราบไปแล้วว่าโหโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดนะครับชนะไปสองต่อศูนย์เกมเรียกได้ว่าสมาธิเล่นได้นิ่งตลอด ทำให้น้องเมย์เนี่ยผ่านเข้าสู่ รอบแปดคน ตอนนี้ไปรอพบคู่ชนะ ระหว่าง มาริสกาตุนจุงมือแปดของโลกจากอินโด แชมป์กลุ่ม G หรือคิมกาอึนมือสิบเจ็ดของโลกเกาหลีใต้ แชมป์กลุ่ม S ก็รอลุ้นแล้วกันนะครับต้องบอกว่าลุ้นมันเนี่ยตอนนี้สำหรับน้องเมย์รัชนกนะครับน้องเมย์เปิดใจหลังจากที่พาตัวเองเนี่ยเข้าสู่ รอบแปดคนในของแบดมินตันโอลิมปิกนะครับเขาบอกว่าดีใจที่ยังคุมตัวเองได้บ้างบางจังหวะเหมือนจะหลุดก็พยายามกระตุ้นตัวเองเรียกความมั่นใจตัวเองและบางจังหวะเหมือนมีความตื่นเต้นก็ดีใจที่วันนี้ยังคุมตัวเองได้แล้วก็สามารถเอาชนะ สำหรับเกมนี้แน่นอนมันเป็นจังหวะที่ทำได้ คู่ต่อสู้เองเขาก็สู้ด้วยใจร่างกายเขามีอาการบาดเจ็บและรบกวน และวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็จะมีกำลังใจมากขึ้นในการเล่นนัดต่อๆไปนะครับก็พยายามเล่น เทคนิคให้มากขึ้น แล้วก็สามารถเอาชนะได้ ส่วนรอบแปดทีมสุดท้ายแน่นอนมาถึงตรงนี้เนี่ยเขาจะทำอย่างเต็มที่ เจอใครก็ได้ไม่กลัวและพร้อมจะคว้าเหรียญให้ได้เพื่อแฟนกีฬาไทยลุ้นน้องเมย์คว้าเหรียญเนี่ยนะครับผมว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่เขาไม่กดดันเพราะคนอ่ะไม่ได้เอาสปอตไลท์ไปส่องที่น้องเมย์เยอะ เขามีฝีมือมีความสามารถอยู่แหละเล่นให้เป็นตัวของตัวเองแบบเนี้ยผมว่าน้องเมย์ก็มีโอกาสได้เหรียญรางวัลในโอลิมปิกครั้งนี้ก็ลุ้นกันนะครับเชียร์กันเมื่อวานนี้เชียร์มันมากก็ ร่วมยินดีกับน้องเมย์นะครับที่พยายามอย่างหนักแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบแปดคนของแบดมินตันโอลิมปิกนะครับสุดยอดจริงๆนะอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามากันได้ใน YouTube ต้องซุยนะครับแล้วก็แนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่กระเดเน่พัทในเคสกราโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆกระเดเน่พัทในเคสกราโนล่าบาร์อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ